ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทั้งช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้จะพามาตามแนวทางของแม่ไล่ในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปดนะคะ เป็นรอบสองค่ะพี่น้องบ่หันว่าโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้อง รอบสองนี่แม่ไล่เพิ่นฝันดีค่ะ เพิ่นซื้อเลขตัวนี้ไว้แล้ว เพิ่นซื้อเลขสามตัวนี้ไว้แล้ว เพิ่นฝันดี เพิ่นว่า จังไดกะแม่นตัวนี้แท้ๆ เพิ่นว่าจะเป็นตัวใดนั้นเฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะแม่ สวัสดีแม่ไล่สิมาเอาเลขอันที่เสี่ยงละมื้อนี้เลขเสี่ยงเลขซื้อไว้นั่นล่ะว่าแม่นโค้งสุดท้ายดอกเนาะงวดนี้
มันยังไกลมื้ออยู่
ยังไกลอยู่คาเทียมันได้มาอีกนะ
เพราะว่า อั่น เพิ่นว่าสิจุดธูปก็บ่ทันได้จุด อือ ว่างหั้นเพิ่นจุดก็ได้เก้า อั่น ห้าแปดตัวเดียวเนาะ
ที่อ
อือ เพิ่นเลยว่าอั่น
ืม
อั่น อาข้อยบ่ทันได้จุดเด้อว่าซั้น อั่น แต่ว่าไปหันคุมื้อเนาะ ให้เพิ่นฉันคุมื้อ
อืม
เพิ่นก็เลยว่าบ่ทันได้จุด สิจุดอยู่หั้นบ่ทันได้จุดเพิ่นว่า
ค่ะ สิจุดสิจุดอยู่หังบ่ทันจุด
เลยอั่น ทันละไปถาม เออ เพิ่นสิจุดคือเก่านี่ล่ะ
คือหลวงปู่
หากบ่ทันได้จุดเออ นี่ ๆ ๆ
หลวงปู่ที่ละเมอเด้แม่ทันได้ละเมอไป
งวดงวดนี้บ่ทันละเมองวดนี้บ่ได้ละเมองวดนี้
ติ โอ้
อั่น ยายบ่ได้ไปวัดสองมื้อแล้วเนาะ ไปตั้งแต่มื้อดับ
อืมจ้ะ
เลยบ่ทันได้อันนั้นอีก ก็ก็มีตั้งแต่ซื้อเลขซุมนี้ล่ะบ่คือฝันดีแท้หวา
จ้ะ แต่ว่าแม่หั้งซื้อเลขไว้แล้ว
อือเมื่อคืนนี้ก็ฝันว่าไปจ้างเขาไปลกกาเนาะ ไปเอาเชือกมัดผักบุ้งแก่ขึ้น แก่ขึ้นเทิงฝั่ง แก่ได้ก็สิบ่ได้อยู่ติเลข
อืม เนาะแก่ขึ้นแม่นบ่
เออ แก่ขึ้นไปไว้ อั่น ให้มันตายว่าซั้น ผักบุ้งหลายหลายเดะ ให้ผู้ชายไปมัดแล้วแก่ เขาเจ้าแก่ขึ้นแก่ขึ้นเนาะ ไปลกกา ก็เลยถามยายหั้นว่า
แม่ยับขึ้นมานั่งอีกจักหน่อยได้บ่มันย้อนแสงค่ะ
อือ
อืม
อือ ยังว่าคือฝันดีแท้หวา อั่น
เป็นฝันดีอยู่แม่นบ่
อือ ฝันได้อันนั้นอันนี้แหมเนาะ
นี่ล่ะเอฟ ซี เพิ่นก็อยากให้มาเอาความฝันที่ว่าแม่ฝันดีนี่ล่ะ เพื่อจะได้ความมั่นใจ
อืม
อืม เป็นว่าฝันดีอยู่แต่ว่าซื้อเลขไว้แล้วว่าติ
ซื้อ เออ ซื้อซุมนี้นี่ ๆๆนี่แหละซื้อสามคู่
เอาแล้วฝันว่าจั่งใดแน่แม่ เอาเราเล่าให้ฟังอีกแหน่
ฝันว่าไปเรือนเอื้อย ไปเรือนป้าเพิ่นล่ะ สิไปเอา อั่น ว่าเป็นงานเป็นหยังแล้วไปเอาขนม เพิ่นมาแจกขนม ผัวเมียมาแจกขนม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าเอามา เอามาให้ยายแหน่ ยายไหมเจ้าบ่เอาติ บ่ได้ให้แม่ใหญ่นี่ให้แต่ยายเขาว่าซั้น
อืม
อือ เอา อั่น เอา อั่น ทรพีนี่ตักใส่กะต่า ตักใส่กะต่าเนาะ เอ้า คือบ่ให้เจ้าของเรือนแหน่ บ่ บ่ให้ว่าซั้น ให้แต่ยายนี่ล่ะ
อืม
อั่น สิเอาไปให้ผู้ใดเอาไปให้หลานก็เลยว่าจั่งซี้หลานยังอยู่ติแม่ใหญ่ว่าซั่นหลานกับผู้ผู้อันน่ะสิเอามาให้นี่ก็ตายเลยดิ
อ๋อค่ะ
อือตายแล้วเออเลยตั๋วเขาว่าย้านเขาบ่มาให้อีกอะเนาะเขาเลยว่าแม่ใหญ่จักอาทิตย์สิเอามาให้อีกเด้อ
อืม
อันบักอันนั้นว่านั่น
จ้ะ
จักอาทิตย์หนึ่งผมสิเอาไปให้อีกเด้อแม่ใหญ่มาเอาอีกเด้อว่าซั่น
ค่ะ
อืมมันมันเว้าน่ะความความความของมันเว้านี่เอาขนมได้บักหลายเต็มกะตากะมองเนาะ
อ
บัดนี้ก็เลยืว่า
ม
เรือนหลังนั้นก็เฮ็ดเตียงเดะเฮ็ดเตียงบักงามสองหน่วยสามหน่วยเฮ็ดเตียงป๊าดสิมาขอเอาอยู่ดอกเตียงคืองามแท้ว่าซั้นก็เลยขึ้นไปเทิงเรือนขึ้นไปเทิงเรือนว่าอีเอมึงบ่เอาอันอันมึงบ่เอาติขนมนี่ซะบ่บ่เอาดอกอันอย่าไปเอานำแม่ใหญ่เด้อเอว่าซั่นของเราก็สิมีอยู่ว่าซั่นมันว่าขึ้นไปแล้วเลขสิขึ้นติ
เลขสิขึ้นหรือว่าเลขจะอยู่บ้านหลังนั้น
ยังว่า
แม่ เลขบ้านหลังนั้นนะ
อันบ้านหลังนั้นก็แปดหนึ่งจังว่ายายเลยว่าสิซื้อสองแปดจังว่าว่าขึ้นไปเพราะว่าเลข
อืม เลขบ้านที่แม่ไปเอาขนมนั่น
เออแปดหนึ่ง
อืม
ออกดีซะดิเรือนหลังนั้นก็ได้
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
อืม
เรือนหลังนั้น
เอาบัดนี้
บัดนี้ขึ้นไปก็เลยว่าสิซื้อแปดอันสองแปดแปดหนึ่งนี่แหละซื้อขึ้นซื้อลงตั่ว
อื ม แปดหนึ่งก็เข้า
ติ
เลขหนูฝันได้
นั่นคือกันอยู่นะ
อืมหนึ่งหนึ่งแปด
โอ้
สองสองแปด หนูฝันได้
อันหลานสาวก็มาบอกอยู่ว่าหั้นว่าอั่นมื้อเช้านี้ว่าแม่ใหญ่เจ้าซื้อสิบเอ็ดเด้อว่าซั้น
อืม อืม
ว่าหั้นมันผันได้สิบสามหนึ่งมันผั้นบ่ซื้อมันว่า
อ๋อ
อืมมันเลยมาบอกมื้อเช้านี้มันเลยว่าแม่ใหญ่เจ้าซื้อสิบเอ็ดนำเด้อเด้อว่าซั้น
อืม
ก็ตรงเดียวกันกับของเจ้าอยู่นะเจ้าก็ผันได้หนึ่งหนึ่งแปด
อืมจ้ะ
เราก็ตัดซื้อเอาแล้วบ่
เลขบ้านที่แม่ไปเอาขนมเนาะ ไปตักเอาตักเอาเลยแม่นบ่แม่
ตักเอาเขาตักให้ตักให้จนเต็มกะตาจั่งว่าจนว่าเสียมาไว้อือฝันดีคักอือ
อืม ป๊าดฝันดีอยู่แล้วกันนะ หรือว่าเลขแม่สิซื้อไว้นี่สิเข้าแล้ว
ยังว่า
เลขแม่ซื้อไว้น่ะมีหยังแหน่
นี่มีสามคู่นี่ๆๆๆๆ
สองเจ็ด เจ็ดหก สามศูนย์นี่บ่
แม่นๆๆ
โอ้ พี่น้อง
สองเจ็ดนี่เขาซื้อ
เลขแม่เพิ่นซื้อไว้
สองเจ็ดนี่มันดังคักเลยที่สองเจ็ดเจ็ดนี่
สองเจ็ดน่ะ
อือมันดังคักแหละ
ดังมาแต่ไสอีก เออ
โอ้ยเขาเจ้าซื้อจนว่าสิอั้นสินั่นหมดเนาะ
อืม
อันสองเจ็ดนี่
เป็นจั่งซั้นติ
กับอันเจ็ดหกนี่ล่ะบักบักในนี่ลูกบักน้องบักไซนี่มันไปมันผันเดะ
จ้ะ
มันก็เลยได้สามศูนย์มันว่านั่น
อืม
อันเขาออกคลิปมามื้อเดียวกันกับเราเอานั่นล่ะ
ค่ะค่ะ
เขาก็เอาพี่แล้วก็ไปเอาพี่อันแต่ว่าอันเจ็ดหกนี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนี่มันได้ตัวเดียวกัน
อืม เฮาลงไปแล้วเจ็ดห้า
ของของ ของของอีตานี่เจ็ดห้าเฮาเอาลงไปแล้ว
อืม
มันนี่ของตาเวนี่ก็ได้เจ็ดห้าตัวเดียวกันหางเดียวเลย
อืม หรือมันจะเป็นเลขซุ่มที่แม่ให้แต่ต้นงวดออก
ยังวะ
เออ ให้พี่น้องพิจารณาเอา
อืม อืม พิจารณาเอาตัว
อืม เอาลงไว้ให้แล้ว
ก็ว่าสินำซุมนี้ละอีกอะ
อืม เพราะว่ามันมา
<laughs> มักสองเจ็ดนี่ล่ะคักอืม
อืม คือ คือมาซื้อซุ่มนี้จังมาฝันดี
แม่นแม่น
อืม
ฝันดีคัก
<coughs>
พ่อแก่ปัดหมู่ฟังหมู่ว่าแม่ใหญ่เจ้าจื่อความฝันได้หมด
สองเกตนี่มาแต่ไสแม่
สองเจ็ดกัน
คือมั่นใจซั่นเดะ
ก็มาเบิ่งอยู่เลขหลักมันสิตรงกันนะอยู่เลขหลักบัดนี้อยู่บัดนี้
อืม ติมาเบิ่งใส่เลขหลัก
อืม มาเบิ่งอยู่เลขหลัก
ที่แน่ๆก็คือมาเบิ่งใส่เลขหลักอืม
มันนี่ เลขสองเจ็ดนี่เลขกาบอกนี่มันหันมันก็บอกอันห้าแปดก็ออกตรงเลย
อื ม จ้า
กาตัวนี้นี่มันนั่นกลับคืนมาอีกนี่กาตัวนี้กาตัวนี้มันเลยมาซับเข่าซับเข่านำอีนี่ล่ะซับเนี่ยมันเลยบอกสองเจ็ดบางหันมันบอกห้าเจ็ด
อืม เอาพี่น้องฟังเออห้าแปด
อืมโอ้ห้าแปดว่างั้น บอกตรงๆเลยอันนี้ก็บอกตัวเดียวดิ
บัดนี้เลขพอยงนี่
เลขของยงกับสามแปด
สามแปด
กับสามห้ากับอันเก้าอันกับอันห้าเก้าแปด
สาม สามห้า
สามห้า
สามแปด
กับสามแปดแล้วก็อันห้าเก้าแปด
อืม เลขปู่ยงเนาะ อันนี้เนาะ
แม่ปูยงอันนี้
ที่เคยเข้า
เออมันเคยเข้าสองงวดสามงวดแหละ
อืมเคยเข้ามาสามงวดแล้ว
อืมอืม
สามงวดซ้อนแล้ว เพราะว่าบางหันกับเขาที่ห้าแปดตรงตรง
แม่น แม่นแม่น
อืม
เอออันนี้ก็เจ้าเดียวกันเลยนี่นี่ เลย
<coughs>
มาซื้อคือพันดีแท้สนุกอืม
พี่น้องเลขปู่ยงก็ได้มาแล้วเด้อค่ะเด้อ อืม ที่พี่น้องรอคอย
เพิ่นมาบ่ได้มาอีกดิเพิ่นให้ซ้ำนี่
เพิ่นให้ซ้ำนี้แม่นบ่
แม่นก็เอาเงินให้เพิ่นผู้ละร้อยละร้อยละร้อยไปซื้อหมากไม้ก็เอาหมากไม้หมากไร่ให้เพิ่นไปบวงสรวงอีก
จ้า อืม
อืมมีเท่านี้แหละของพญายง
เพิ่นบวงสรวงมา เพิ่นก็มาบอกเนาะ เพิ่นมาตำเพิ่นมาโปรดภาย
มาบอก เออเพิ่นโปรดภายตลอดอันนี้นี่
เออ ให้ ให้ทุกคนติ
เออให้ทุกคน
อืม
ผู้ใดถือเลขนำเพิ่นนี่ห้าแปดนี่เอาเงินให้เพิ่นหมด
อืม
แล้วก็เพิ่นก็เอาพลอยให้เฮาไปทำบุญ
ก็จั่งซั้นล่ะเนาะ
ยายก็เลยซื้อพลอยนำเพิ่นนั่นพระขอเนาะอันผู้เพิ่นบอกเลขนี่แหละเพิ่นได้มาไม่ออกคันนั้นอันพากันถือเลขก็พากันซื้อพลอยกันยาวมาเลยก็เลยซื้อเข้ากันกับยายย่างไปเอาต้นอันนี้มาให้นั่นน่ะ
อืม อืม จ้า อืม จ้า
ซื้อสามก้านไปถวายเพิ่นนั่น
จ้า จ้า เลขบ้านผู้ไปเอาขนมนี่ล่ะสำ
ป๊าดอันคนนั่นอยู่เรือนนั่นพี่สาวนี่ก็หลายเดะว่าหลายบักคักพู้นเดะ
อืม
ไปเอาขนมนี่
ไปเอาขนมก็คนก็หลายแม่นบ่แม่
อืม คนก็หลาย
สงสัยล่ะเด้อบาดนี้
หลาย อือ
หรือสิเป็นเลขตัวนี้เนาะแปดหนึ่งเลขบ้านเพิ่นแหม
ยังว่า เนาะ เลขบ้านนี้
เออ
แปดหนึ่งมันมาโทมกันฮะซะ
อืม
มีโทมกันบ่หลายคนเจ้าบ่แม่นติว่าหั้นมันโทมกันหลายเจ้ามันก็ยังออกเนาะ
ก็บ่ทันได้บ่บ่บ่เห็นหลาย มันก็เป็นบางเที่ยล่ะแม่
ไปเอาจักเจ้าแหละ ไปเอาจักเจ้าแหละ
ไปเอาห้าหกเจ้าแล้วล่ะ
เอาเอาเขาเจ้าได้ตัวใดได้ตรงกันฮะ
อืม มันก็แตกต่างกันอยู่
ติงวดนี้
อืม มีแปดสองที่ที่ตรงกันกับหนู
อืม
มีสองเจ้า
โอ้ ยายก็ว่าสิซื้ออั่นแปดสองอยู่เดะฝันว่าขึ้นเทิงเรือนเนาะ
อืม อืม
แปดหนึ่งแปดสองสิซื้ออยู่ดอกว่า
ถ้าเทียมันซื้อขึ้น
เออมันขึ้นเพราะว่าเราขึ้นแหมเราอั่นเอาขนมอยู่ตารางเลยขึ้นเทิงเรือนแหม
ซื้อขึ้น ขึ้นลง อืม ก็เลยสิซื้อแปดสองนำ
เออเลยสิซื้อแปดอั่นเออ
อืม นี่แปดสองนี่หนูสิเพิ่มให้
อืม
แม่ว่าสิซื้อตัวนี้นำ หรือว่ามันขึ้นเทิงเรือน หรือว่ามันสิขึ้น
ขึ้นเทิงเรือนขึ้นไปเทิงเรือน
เลขแปดหนึ่งหรือสิขึ้น
เอาขนมนี่ขนมนี่เอาอยู่ตารางบัดนี้ก็เลยสิเอาขึ้นเทิงเรือนบัดนี้อืมื
อืม อ ม
ก็เลยว่าสิซื้อสองแปดนี่ล่ะแปดสอง
หรือมันจะขึ้นลงนำว่าติ
อืม
แปดหนึ่งแล้วก็เป็นแปดสองได้
บัดนี้อยู่หลักมันก็มี
อืม
มีแต่เบิ่งนำหลักนี่ถูกเลขมานั่นเออ
เด้ หลักหลักแปดสอง
คันคันเราได้มาคันเราเพิ่นเอามาให้เราเราก็เบิ่งอยู่หลักเด้
โอ้
สามแปดนี่ก็มีโดยตรงมีสามบ่อน
ค่ะ
สามแปด
แสดงว่าหลักของแม่นี่ก็แน่นอนอยู่
แน่นอนมีแต่พากันนั่นยายอั่นอานี่เพิ่นไปอั่นกสิณเนาะไปเพิ่นไปซื้ออั่นเขาเอิ้นสมุดอิหยังสมุดเลขโออันนั่นน่ะเนาะเอามาให้เราเบิ่งของพญายงก็เข้า
อืม อื
ถึงสามบ่อนสามแปดก็เลยพากันสิซื้อซุมนี้แหละมันนั่นเบิ่งอยู่หลักมันเข้าหมด
ม อืม จ้ะ
มันมีสองแปดสองเจ็ดอืมอยู่หลักว่าสิซื้ออันหนักตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
อืม
สิซื้อหนักสองเจ็ด
สองเจ็ด
อืม
อืมมั่นใจสองเจ็ดอยู่เดี๋ยวนี้อืม
<coughs> เพราะว่าซื้อเลขสองเจ็ดเจ็ดหกสามศูนย์ไว้แล้วเลยฝันดี
แม่น
ฝันว่าไปเอาขนมเนาะอยู่เฮียนบ้านของคุณยายอันหนึ่งที่เลขบ้านเพิ่นแปดหนึ่งเนาะแม่แปดหนึ่ง
อืม แปดหนึ่ง เราก็สิซื้อขึ้นซื้อลงตั่ว
อืม บ้านนี้เลยเอาอยู่แต่ล่างแล้วพันขึ้นอยู่ข้างบน
เอาอยู่ตารางแล้วก็ขึ้นเออขึ้นข้างบน
อืม หรือว่าเลขบ้านเพิ่นจะเป็นล่างเนาะ
ยังว่า
อืม
อืม
แล้วบัดนี้โตขึ้นนี่แม่ก็เลยเอาแปดสองไว้ อืม
อันชุดนั้นก็อั่นยายฝันเกี่ยวเรือนอาวก็ว่าอั่นพระเยซูผู้ตายพู้นเนาะเอาควายมาจูงควายมาลอดถุนเรือนนั่นล่ะไปยายก็ตีสี่แปดหนึ่งออกถึงสามตัว
อื ม อืม
ออกถึงสามเลยงวดนั้นก็ได้ตีเอาบ่
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมอันนี้มันก็สิบ่คือกันอยู่ติ
เลขปู่ยงนี่จะแม่จั่งบ่ทันได้ อั่น
บ่ทันได้ซื้อ
บ่ได้ทันซื้อทันเสี่ยงแม่นบ่
เออ เออมีแต่เขียนใส่สมุดแล้วก็ไปปะหัวบ่อนนอนซื่อๆนำกัน
อืม เอาความฝันของแม่ก็มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น มีแค่นี้
อ่ะ หนูจะขอสรุปนะคะ
ถ้าเบิ่งอันงวดรอบสุดท้ายอีกตั่ว
ค่ะ
โค้งสุดท้ายอีกตั่ว
อันนี้
ห่าเพิ่นได้จุดธูป สิไปวัดมื้ออื่น สิไปถามเพิ่นนั่น
ค่ะ ค่ะ
มันสิโทรมื้อ อั่น เข้าพรรษาง่ายคำดีดีเนาะอือ
ค่ะ อืม
ห่าเพิ่นได้ เพิ่นคิว
อืมก็เทียเพิ่นได้เฮาก็
เพิ่นเพิ่นคิวคุงวดอยู่
พิมพ์รอท่าเด้อพี่น้อง
อืม
เลขหลวงปู่งวดวังหันกับเขาที่ห้าแปดจุดธูปเนาะ
แม่น
อืม
เก้าห้าแปด
แต่ปูละเมอเนี่ยก็กะเทียเพิ่นละเมอเนาะปูผู้เพิ่นละเมอนะ
อือ ก็สี่หกคือกัน
ก็จังรอเนาะค่ะพี่น้องเอาก็ขอขอบคุณแม่นะคะ
อืม อืม
ที่ให้แนวทางทางช่องขอสรุปนะคะ
อืม
นี่ก็
ให้ปังๆ เฮง ๆ ตั่ว
อืม
ให้เข้าอีก
ความฝันของแม่ไลนะคะ ฝันว่าไปเอาขนมนะคะ ที่บ้านของคุณยายคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าคุณยายคุณแม่ไลซื้อเลขไว้สองเจ็ดเจ็ดหกสามศูนย์นะคะ ทีนี้ก็เลยฝันว่าไปเอาขนมนะคะ
เจ็ดหกก็เลขบ้านนั้นว่าไฟไหม้ อั่น มันมาออก อั่น
ค่ะ
เลขบ้านนี้ก็เลยซื้อถิ้มไว้อีก
ค่ะ ทีนี้ก็เลยไปเอาขนมที่บ้านเลขที่แปดหนึ่งนะคะ ไปขนเอาขนมเยอะแยะ มีทั้งคนผู้คนเยอะแยะนะคะ ทีนี้แม่ไลว่าแม่ไลเอาอยู่ข้างล่างแล้วขึ้นข้างบนนะคะ ก็เลยคิดว่าหรือว่าเลข
มันสิออกแปด
จะขึ้น
สองแปดเด้
อาจจะเป็นแปดสองนะคะ
สิขึ้นตั่ว อืม
แม่ไลก็เลยให้แปดสองไว้ เลขบ้านเขาแปดหนึ่งนะคะ ทีนี้ปู่ยงนะคะ เลขปู่ยงมาห้าเก้าแปด ให้พี่น้องตัดเล่นเอาเด้อ
มักตัวใดแฮ่งเอาตั่ว
และก็สามห้าสามแปดนะคะ ตัดเล่นจะเป็นห้าเก้า เก้าแปด ห้าแปดก็ได้นะคะ พี่น้อง แอดขอสรุปหวย ด้วยการพูดภาษากลางนะคะ จะตกนิดนึง <laughs> เผื่อ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี เพื่อนอยากให้สรุปหวยเป็นภาษากลางนะคะอ่ะคลิปนี้ก็ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะคะ ให้กับคุณแม่ไลและช่องเล็กๆของสงกรานต์เหมือนเดิมค่ะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ เฮงๆปังๆจ้า